สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรองเท้าวิ่งของ Decathlon นะครับ JOGFLOW ห้าร้อยจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นไงไปดูกันเลยนะครับ ครับวันนี้เราอยู่กับรองเท้ารุ่น JOGFLOW ห้าร้อย นะครับครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับจะมีความนุ่มนะครับของพื้นแล้วก็รวมถึงน้ำหนักเบานะครับเหมาะแก่การวิ่งจ็อกกิ้งเพื่อสุขภาพมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยตัว upper เขานะครับ ผลิตจาก โพลีเอสเตอร์นะครับซึ่งเป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้นะครับนอกจากที่ทุกคนเนี่ยจะวิ่งเพื่อสุขภาพแล้วนะครับยังเป็นการรักโลกไปในตัวด้วยนะครับด้วยตัว upper เขาเนี่ยที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ support นะครับการระบายอากาศที่ดีนะครับใส่วิ่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับมีความเบาสบายมากเลยครับ ครับผมแล้วก็สำหรับส่วนพื้นล่างนะครับเป็นวัสดุนะครับทำแบบ non marking นะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยสมมติว่าเอาไปวิ่งนะครับตามลู่วิ่งเนี่ยก็จะไม่เกิด เอ่อเป็นรอยตามพื้นนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการยึดเกาะที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวิ่งกันเลยว่ารองเท้าคู่นี้จะให้ความรู้สึกยังไงไปลองกันเลย
เป็นยังไงบ้างครับพี่สำหรับรองเท้าคู่นี้ใส่วิ่งแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับพี่นะครับความรู้สึกส่วนตัวเลยนะหลังจากที่ได้ลองใส่คู่นี้วิ่งแล้วเนี่ย รู้สึกเลยครับว่ามันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับแล้วก็ รู้สึกระบายอากาศได้ดีนะครับไม่อับเลยรู้สึกแบบเบาสบายแล้วก็เย็นด้วยนะครับขณะวิ่งนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยนะครับมีตัวรองรับแรงกระแทกนะครับเป็นแผ่นโฟมที่หนา นะครับนุ่ม แต่ว่า รู้สึกมั่นคงนะครับเวลาก้าวทุกก้าวเนี่ย มั่นใจทุกย่างก้าวที่แบบว่าวิ่งไปนะครับมั่นใจได้เลยว่าจะไม่ลื่นไถลแน่นอนนะครับ สำหรับดีไซน์นะครับก็สวยงามนะครับตามรูปที่เห็นเลยนะครับแล้วก็มี drop ถึงสี่มิลลิเมตรนะครับเหมาะแก่การวิ่งสาย support อย่างเราเลยเนี่ย วิ่งได้รู้สึกสบายครับ
เห็นว่าพี่โอเล่เอาคู่นี้ไปจบยี่สิบเอ็ดโลมาด้วยใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่า
เป็นไงบ้าง
ครับผมสำหรับที่ลองเอาไปวิ่งระยะไกล ยี่สิบเอ็ด โลนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าตอนแรกก็เอาไปลองแค่วิ่ง ห้า โลแล้วก็ สิบ โลนะครับ ตอนวิ่ง สิบ โลเนี่ยก็คือ ทำให้ตัวผมเนี่ย วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจากเวลา สิบ โลเนี่ยชั่วโมงครึ่งก็เหลืออยู่ที่ประมาณชั่วโมงกับอีก สิบสี่ นาทีนะครับ ก็คือเวลามันดีขึ้นมาเยอะอยู่ ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า น้ำหนักของเขาเนี่ยเบานะครับทำให้เวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้สึกถึงความหนักของรองเท้านะครับ แล้วก็ทำให้เราวิ่งต่อเนื่องด้วยความเร็วเท่าเดิมได้ครับผม ส่วนวิ่งวิ่ง ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าคู่นี้มันทำให้เราไปถึงตรงจุดนั้นได้จริงๆนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยก็จะลองเอาไปวิ่ง สี่สิบสอง โลด้วยนะครับ ลองก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ผมว่าทำได้แน่ถ้าใส่คู่นี้
โอเค
สำหรับรุ่นนี้นะครับ JOGFLOW ห้าร้อยเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สีสำหรับของผู้ชายนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสีเลยเนี่ย สำหรับของคุณผู้หญิงนะครับสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยอันนี้เป็นสีแรกนะครับ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้อง insert ภาพให้ดูนะครับสำหรับของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผิวสีดำนะครับ แล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ ดูหวานแล้วก็ดูเข้มในเวลาเดียวกันนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงมากเลยครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรองเท้าจ็อกกิ้งรุ่นนี้ได้นะครับ JOGFLOW ห้าร้อยนะครับ ที่ดีแคทลอนทุกสาขาเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูสินค้าด้วยตัวเองเนี่ย ก็สามารถสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแคทลอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็คือไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเรานะครับ เราจะจัดส่งให้ถึงบ้านคุณลูกค้าได้ทุกที่เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยหรือว่าเข้าไปที่สาขาของเราแต่ละสาขานะครับ ก็จะเจอกับพนักงานที่ใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยวิ่งจริงๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ หรือว่ามาขอความคิดเห็นหรือว่าพูดคุยเรื่องของการออกกำลังกายการวิ่งหรือกิจกรรมหรือกีฬาอื่นๆมากมายเนี่ยสามารถเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ เพราะร้านเราเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ที่มากกว่า หกสิบ ชนิดกีฬาเลยนะครับ มีความพร้อมทั้งข้อมูลการขายแล้วก็การใช้งานรวมถึงการเล่นกีฬานั้นๆจริงๆเลยนะครับ ครับผมและนี่ก็คือการรีวิวรองเท้าจ็อกกิ้งรุ่น JOGFLOW ห้าร้อย นี้นะครับ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพบกับข้างหน้านะครับ ว่าข้างหน้าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนต่อ แล้วพบกันนะครับ